มีต่อกันกับสมาชิกนะครับของแก๊ง เอฟ โอ พลัส พัดเยอะพัดเยอะนะครับ อ่าเพียงไงก็ตามนะครับอ่า อันก็สิเป็นผู้เฒ่าที่สุดตัวเนาะ ที่กล่าวความรู้สึกเนาะ หรือมีความรู้สึกอยู่มาก่อนตอนนี้ <laughs> ก็ให้ป๋านะครับอ่ากล่าวอวยพรนะครับมีป๋าเผ่าป๋าอลงกรป๋าบุญนำ แล้วก็ป๋าหำหมู น้องหมูครับผมแข่งครับสี่
ขอบคุณครับ มาเมื่อไหร่กูได้แก่ทุกที
ผมกับหูครับ
ทั้งทั้งสี่ท่านก็ล้วนเป็นสมาชิก กัลยา ครับอาจจะผมอาจจะมาไม่ทันผมผม อายุน้อยมาทีหลังก็ท่านก็มาก่อน วันวันเกิดทีหนึ่งก็ คงพูดได้แค่เพียงว่า เขาผ่านชีวิตมีประสบการณ์มามากมาย เขาก็คงมีประสบการณ์ที่ดีที่จะ ดำเนินชีวิตต่อไป ด้วยความสงบสุข ขอให้ทุกท่าน happy happy ขอให้ happy ที่นี่และกลับไป happy ที่บ้านขอขอบคุณครับ
ให้โชคดีสุขีวันเกิดสิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาษดื่นทำสิ่งใดให้ลุล่วงลาบลื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
สัว
ครับอยากฟังเสียงนะครับผู้ ราศี นะครับกุมนะครับ คนที่แก่ที่สุดไล่ไปเลยครับผม
เออบ่บ่เท่าดอก กันกันเอื้อนพี่ได้ก็เอื้อนย่าว่าป๋าว่าแป๋นะ ก็รู้สึก รู้สึกดีนะครับอายุยืนอีก อีกหลายปี เนื่องจาก พี่ๆน้องๆเพื่อนๆได้ จัดงาน รื่นเริงวันนี้นะครับเป็นเป็นเรื่องที่ ทำให้หัวใจพองโต หวังว่า ความสุข ความปรารถนาดีทั้งหลายเหล่านี้จะกลับสู่ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมาก
สาธุครับ ปาก่อนปาก่อนทุกคนครับทุกคนครับ
ก็วันนี้ก็เป็นวันครบรอบ หกสิบห้า ปีนะครับ
โอ้ สองแสนตัว สองแสนพี่ก็ยังไม่มีบ้าง
ผมก็ไม่คิดว่าผมจะอยู่ได้นานขนาดนี้ <laughs> มีแต่คิดว่าตัวเองเป็นเด็กตลอดเพราะว่าเวลาบรรจุเข้ามากัลยาก็ตอนนั้นก็เป็นน้องคนสุดท้องที่บรรจุเข้ามา แล้วหลังจากนั้นมาก็ไม่มีบรรจุมาอีกตั้งเป็นสิบสิบปีนะ เออเพิ่งจะมีตอนหลังมานะครับ ก็เลยมีความรู้สึกว่าตัวเองนี่ไม่แก่สักทีนะครับ หกสิบห้าแต่ยังไม่แก่นะครับ ขอบคุณครับ
อันเกษตรแม่นี่ดอกคุณย่อมแกเพราะว่าผมมาจระยะห้าปีเพียงเอิญปีสุนทรสุนทรอยู่
ครับผมบุญนำยิวซีดาครับ ก็แต่ก่อนก็อยู่นครขอนแก่นนะครับ รู้จักกับอาจารย์เผ่านะครับหลายปีอยู่ตั้งแต่สองเจ็ดอาจารย์ฉลอง ก็เหมือนกันครับปีสองเจ็ดรู้รู้จักกันตอน ตอนอาจารย์ฉลอง
ไม่จะของเรียกว่าดังว่ะ
ไปฝึกสอนครับผม พอพอผมมาเจออาจารย์เผ่าอยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์เอาบุญน้ำมึงยังบ่ตายทีวะจัน เขาก็เลยเรียกผมมาเข้าแก๊งครับขอบคุณมากครับที่ เออที่มีวันนี้นะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ
ได้ครับ
วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์กินมีคนถามว่า อายุกี่ปีแล้วพะนะ ผมผมก็ไล่เร็วเอ้าผมเข้าสู่วัยผู้สูงอายุแล้วเหรอเนี่ยหกสิบปีเต็มแบบโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับหกสิบปีเต็มเมื่อกี้เลยครับผมก็ไม่คิดว่าผมจะ เดินทางมาถึงขนาดนี้หรอกแต่ว่าพี่ๆพาผมเดินต่างหากครับพี่ๆพาผมเดิน ผมก็เลยเดินตามพี่ๆไปขอบคุณพี่ใหญ่ทุกๆท่านที่ดูแลที่รักและเมตตา เราก็ไปด้วยกันตลอดครับ ปปีนี้เราก็จะไปอีกนะครับเยอะอยู่นะดูดูโปรแกรมอีกเยอะอยู่ <laughs> ที่เราจะไปขอบคุณพี่ใหญ่ทุกๆท่านที่มาร่วม อวยพรวันเกิดในวันนี้ให้กับเราชาวราศีกุมทั้ง ที่กินกับพี่สนั่นก็ใช่นะใช่ไหมครับห้าท่าน <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ
ครับ ป๋านันก็จะคือมาสีมังกรไปแล้วนะ อ่าเอาป๋าหลองเข้ามามาถ่ายรูปรวมอีกทีหนึ่งนะ
ผมผมประทับใจ ครูลงกรพูดเลย เป็นเด็กตลอดผมนึกถึงผมย้ายไปแก่นนครเลยจากปักลาเนาะเขาเห็นนี่ปักลามาปักลาปักลามาเป็นหน้ามาเป็นอาเป็นลุงล่าสุดก่อนเกษียณเป็นป่า
ตะแบงพัดทังปงแรงดังวนวอน ใจมี งอนคิดถึงบางอ่อนตอนอยู่เคียงไกล เขาจากไปแล้วจากอีสานบ้านไทยไปอยู่เมืองศรีวิไลเยอรมนี หลายปีบ่มา
เจ้าคงบ่จำผู้บ่าวตัวดำ คนเดิม ป่านนี้เจ้าคงลืมเวลาผ่านไปมันไม่มีค่า สะแบงต้นเต้าที่เฮาเคยนัดนั่งพบสบตาเดี๋ยวนี้เหี่ยวแห้ง โรยราสะแบงคงรู้ อายเศร้า สับได้ อ่า
เอ้ยอะ เอ้ยอะเอ้ยอะเอ้ยอะเอ้ย เอ้ยอะเอ้ยอะเอ้ยเอ้ย คุณใครสัญญาใจไว้กับอาย กับเอ้ยสั่งมาเลยดอกลืมง่ายสั่งมาป่าปล่อยอาย ปล่อยอายให้ยืนเดินอยู่ผู้เดียว ทางเที่ยวแต่ก่อนเป็นขี้หินแห่หอดยามแลงไอ้ผ้ายาเบิ่งสะแบงเป็นดอกบัวเน็บหูน้องสุดถนอม
หอมแต่ว่ามันไม่เต็ม คือหัวใจแดงใจวายคือหัวใจบักอายที่แดงเข้มเหมือนหากิน เจ้ามาทิ้งมาลืมได้ง่าย เป็นตานายคักแต่น้องเฮาความผิดหวังจากเจ้าเจ็บเถือนี้ก็แม่นตาย
คนต้นตัวน้อง
ยอมรับโดยดีว่ามีเมียแล้ว เคยรักเมียแน่วแน่ไม่แปล เปลี่ยนผัน เมื่อมาเจอเธอเก็บไปเพ้อจนใจไว้วัน หลงเอยเรารักกัน เบ่งบานอยู่ที่กลางใจ
วันนี้ ใจแบ่งไปเป็นสองเมียรู้เมียจะต้อง ปวดใจเพียงไหน กลุ้มใจจริงเออเก็บเธอไว้คงเป็นเรื่องใหญ่ เมียคงจะเสียใจ ขอไกลเธอขอ ลา ฉันต้อง อกหัก ก็เพราะรักเมียยอมเสียเธอไปทั้งที่ใจไม่ปรารถนา ฉันทำเธอเจ็บ เจ็บจนมีน้ำตา อยากให้เธอรู้ว่าฉันช้ำบุราแค่ ไหน
ยอมรับโดยดีว่าหากมีเจ้าของ ความรักเราจำต้องจืดจางห่างหาย หากคุณมีพอ ชาติหน้าขอรักเธอไม่ได้ เจอกันเมื่อสายไป
กุ๊กคนเก่ง
ทั้งที่ใจรักกัน
เก่งทุกอย่าง
ฉันต้อง อกหัก ก็เพราะรักเมียยอมเสียเธอไป
เป็นผู้ใด
ผมผมว่าแต่ละคนเห็นรุ่นกันเลย พี่พี่พี่หิวหอยมาแล้วครับวันนี้ครับ เจ็บจนมีน้ำตา อยากให้เธอรู้ว่า ฉันช้ำบุราแค่ ไหน
ท่อนนี้ท่อนนี้ ท่อนนี้เจ้าเจ้า เมื่อมีเจ้าของ ความรักเราจำต้องจืดจางห่างหาย หากคุณมีพอชาติหน้าขอรักเธอไม่ได้ เจอกันเมื่อสายไป
ทั้งที่ใจ รัก กัน
ไม่อยากมาก่อน
คนมีว่ามันหลายสมัย พี่ผู้ชายบ้านนา จะไปชอบใครดีกว่ารู้ตัววันหน้าไม่ทันสมัย
พี่พี่วิชัยหน้าไม่ทันสมัยจริงๆใช่หรือไม่ครับ ใส่ใส่แต่เสื้อกล้ามเนี่ย
มาเสื้อกล้ามอีกแล้ว
สุดยอด น้องจ๋าว่างี้แหละวันนี้พี่วิชัยไปไหมไป แล้วจะจะใส่เสื้อกล้ามไหม
วันวันนี้จะไปเต้นหน้าหาน
เพราะหน้าพี่เก่าไม่ทันสมัย เหมือนเสื้อชั้นใน ที่ใส่ละมาตั้งร้อยปี เพราะแฟนคนใหม่ของมันใหม่ละชื่นใจนะสิ น้องจึงเห็นพี่เป็นของที่ไม่มีราคา
หน้าคนรักเก่า มันเก่าจนขึ้นสนิม แม้จะยิ้ม ก็ยิ้มไม่มันเววา มันล้าสมัย พี่ผู้ชายบ้านนา อย่าไปชอบใครดีกว่ารู้ตัวว่าหน้าไม่ทันสมัย
หน้าไม่ทันสมัยจริงๆนะชายธงทรงพล